สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ครัวกระต๊าก
ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ครัวกระต๊าก วันนี้เราจะมาแนะนำเมนูลาบเป็ด เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกนะครับ มีเนื้อเป็ดครับ ตัวนี้ใช้เนื้อเป็ดส่วนไหนคุณแม่ เป็นเนื้อรวมไหม
น่าจะเป็นอกค่ะ อกผสมกับกึ๋นค่ะ
อ๋อเป็น
ประมาณ 3 ขีดนะคะ
ครับผม ต่อไปเลยครับ ก็มีหอมแดง แล้วก็ใบสะระแหน่ แล้วก็ใบมะกรูดทอดนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มีพริกทอดเอาไว้เป็นเครื่องเคียงเนาะ เสร็จแล้วก็มีมะนาวนะครับ เอาไว้ปรุงรสตามชอบเลย แล้วก็ ในส่วนของตัวนี้ก็จะมี หอมผักชี แล้วก็ ตัวนี้เป็นผักชีฝรั่งครับผม เสร็จแล้วในส่วนของเครื่องปรุงครับเพื่อนๆ ก็จะมีอยู่ 4 รายการด้วยกัน มีน้ำปลา พริกขั่ว แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือข้าวคั่ว อันนี้ข้าวคั่วคั่วเองนะครับเพื่อนๆ หอมเลย คั่วใหม่ๆสดๆเลยครับ แล้วก็มีผงชูรสนะครับเพื่อนๆ ถ้าพร้อมแล้วเรามาลงมือทำกันเลยครับ เริ่มแรกผมได้จุดเตาตั้งไว้แล้วนะครับ เราก็จะใส่น้ำลงไป ดูจากเนื้อเป็ดก็จะใส่น้ำประมาณนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราเร่งไฟขึ้นเลยครับ เราจะนำเอาส่วนของเนื้อเป็ดนะครับ
เอาลงไปรวนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นำส่วนของเนื้อเป็ดลงไปรวนให้สุก น้ำก็เริ่มเดือดแล้ว เดี๋ยวเราเอาเนื้อเป็ดลงไปเลยครับ
รวนเนื้อเป็ดจนสุกเนาะ
ใช่ครับ เดี๋ยวเราจะรวนเนื้อเป็ดไปจนสุกเลย แต่เราจะไม่ให้แข็งนะครับ เราจะให้สุกพอดีพอดี แต่ถ้าเรารวนแล้ว มันสุกไปนะครับ ถ้าเนื้อเป็ดสุกไปมันก็จะแข็งเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
หลังจากที่เราใช้ไฟกลางค่อนแรงนะครับเพื่อนๆ หลังจากที่เนื้อเป็ด สุกแล้วเนี่ย เราตักดูตัวนี้ก็เนื้อเป็ดเริ่มสุกพอดีแล้วครับเพื่อนๆ เราก็ปิดไฟได้เลยครับ ในขั้นตอนต่อไปเราจะพักเนื้อเป็ดไว้ให้เย็นก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันครับ หลังจากที่เราพักไว้ให้เย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มปรุงกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มใส่ หอมแดงนะครับ หอมแดงซอยใส่หมดเลยครับ เสร็จแล้วก็ จะเป็นผักชีฝรั่งครับ แล้วก็ต้นหอม แล้ว ผักชีไทยครับ มีสะระแหน่นะครับ ใส่หมดเลยครับ ผักนี่เราใส่เยอะตามชอบเลยนะครับ ถ้าใครชอบกินหอมมากก็ใส่เยอะได้เลยครับ เสร็จแล้วในขั้นตอนต่อไปเราจะเริ่มปรุงเลยครับ ในส่วนของข้าวคั่วครับ ผมจะใส่ไป3ช้อนโต๊ะนะครับ3ช้อนโต๊ะพูนๆนะครับเพื่อนๆ ในส่วนของผงชูรสครับเพื่อนๆ ก็ใส่ประมาณนี้ครับ ประมาณ1ช้อนชาครับ ตรงนี้ในส่วนของน้ำปลานะครับ ผมจะใช้ประมาณนี้ครับ ประมาณ1ทัพพี แล้วเราก็มาบีบน้ำมะนาวกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะใส่น้ำมะนาว1ลูกก่อนนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวชิมรสดูก่อน ตอนนี้เริ่มได้กลิ่นหอมของข้าวคั่วแล้วครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ทำให้ เป็ดเย็นก่อนนะครับ ข้าวคั่วจะสุกครับ แล้วก็ผักจะสุกจะไม่อร่อยนะแม่เนาะ
ค่ะ มันจะอืดค่ะ
ข้าวคั่วก็จะอืดขึ้นมาจะไม่น่ารับประทานครับ แล้วก็ผักก็ จะสีไม่สวย ความหอมก็จะ drop ลงนะครับเพื่อนๆ ในขั้นตอนนี้ผมจะทำให้เด็กรับประทาน ด้วยนะครับ ผมจะยังไม่ใส่พริกนะครับ เดี๋ยวเรามาปรุงเพิ่มทีหลัง แค่นี้เราก็สามารถชิมรสดูได้แล้วครับ ความเปรี้ยวพอดีครับ ความนัวจากน้ำความนัวจากผงชูรสแล้วก็ความเค็มจากน้ำปลาก็พอดีแล้วครับ เดี๋ยวลองให้คุณแม่ชิมดูครับ เพราะรสชาติแล้วแต่ว่าใครจะชอบประมาณไหน แม่เพิ่มเลงไหม ได้แล้วเนาะ ทีนี้เราก็จะตักให้เจ้าตัวเล็ก เป็นเมนูทำง่ายครับเพื่อนๆ ทำกินก็ได้นะครับ ทำขายก็ดี ทำ1ได้ถึง2นะครับ ตอนนี้เราก็สามารถตักแบ่งให้ลูกที่บ้านหรือเด็กรับประทานได้เลยนะครับ ก็แบ่งไว้เราก็จะเหลือประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาปรุงในส่วนของผู้ใหญ่นะครับ เราจะใส่ในส่วนของ พริกนะครับ2ช้อนโต๊ะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อน แค่นี้ครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าเป็นเมนูที่ทำง่าย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ แตกต่างจากของเด็กแค่ใส่พริกแค่นั้นครับ นอกนั้นเราจะปรุงรสเหมือนกันหมดเลย ทีนี้เราก็จะมาตักใส่จานนะครับเพื่อนๆ เราก็อาจจะโรยหน้าด้วยใบมะกรูดนะครับ
ใบมะกรูดทอดนะคะ แล้วก็พริกทอด
พริกกับใบมะกรูดทอดเนี่ยกินแก้มกันโอ้โหอร่อยมากเลยครับเพื่อนๆ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ครับเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเมนูลาบเป็ดครัวกะต๊าก เมนูนี้เป็นเมนูที่ทำง่ายครับทำกินก็ได้ทำขายก็สร้างกำไรได้ครับเพื่อนๆเป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งที่คนนิยมรับประทานกันนะครับ สำหรับวันนี้ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดในการแจ้งเตือนในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ครัวกะต๊ากลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ